มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับเหตุการณ์คอนโดมิเนียมที่กำลังก่อสร้างถล่มลงมานะคะ
ค่ะ
ทางนายกสมาคมวิศวกรรมสถานก็ได้ชี้ถึงสาเหตุ 3 ประการที่เป็นไปได้ ในขณะเดียวกันนะคะ ตอนนี้ค่ะ ก็มีการระดมทั้งเครื่องจักรแล้วก็สรรพกำลังเนี่ยนะคะ เข้าไปช่วยผู้ที่รอดชีวิตใต้ซากอาคารคอนโดมิเนียม ซึ่งตอนนี้ก็ยังพบว่ามีสัญญาณชีพอยู่อีก1รายนะคะ ทั้งทหารกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตำรวจ ระดมเครื่องจักรหนัก สุนัขทหารเข้าร่วมค้นหาผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารคอนโดมิเนียมยูเพลสในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีที่ถล่มเมื่อเย็นวานที่ผ่านมาค่ะ โดยกระทรวงสาธารณสุขรายงานจำนวนประสบเหตุทั้งหมด 33 คนนะคะ เป็นคนไทย 24 คนและต่างด้าว 9 คนค่ะ ในขณะที่นายสุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์นายกสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ก็ได้เข้าไปตรวจในพื้นที่เกิดเหตุ พร้อมกับระบุว่าสาเหตุที่ทำให้อาคารถล่มมาจาก 3 ประเด็นด้วยกันค่ะ ก็คือ 1 เรื่องของการออกแบบ 2 วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง และ 3 ขั้นตอนในการก่อสร้างที่อาจจะไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งจะใช้เวลาตรวจสอบข้อมูลประมาณ 7 วัน ก็จะสามารถสรุปสาเหตุที่ชัดเจนได้นะคะ ในขณะที่ตำรวจสภ.คลอง 5 ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเร่งประสานกับอบต.คลอง 6 เพื่อตรวจสอบข้อมูลการขออนุญาตก่อสร้างค่ะ รวมถึงเรียกเจ้าของโครงการ วิศวกรผู้ออกแบบและคุมงานก่อสร้างมาสอบปากคำว่าเข้าข่ายกระทำผิดฐานกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บหรือไม่นะคะ ซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะติดต่อผู้รับผิดชอบได้ค่ะ
ค่ะและจนถึงขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการช่วยชีวิตนะคะคนงานที่ติดอยู่ในซากอาคารแล้วก็ยังมีลมหายใจอีกหนึ่งคนค่ะขณะที่ตำรวจเตรียมออกหมายเรียกวิศวกรของโครงการนี้แล้วนะคะติดตามความคืบหน้าล่าสุดค่ะจากคุณวิสาทเดชกุลจากคลอง 6 ปทุมธานีนะคะเชิญค่ะคุณวิสาทคะ
เชิญค่ะ
ครับคุณวราพรคุณปารพีครับผ่านไป 24 ชั่วโมงเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตผู้ใดออกมาได้จากเหตุตึกถล่มที่โครงการยูเนสบริเวณธัญบุรีคลอง 6 นะครับขณะเดียวกันขณะนี้เจ้าหน้าที่นั้นพยายามใช้เครื่องมือหนักที่จะช่วยผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนที่ตอบสนองมานะครับโดยจุดสำคัญในขณะนี้ก็คือจุดที่กล้องถ่ายทอดสดของเราจับอยู่นี่นะครับเป็นจุดที่เรียกว่าจุด C นะฮะจุดนี้พบผู้รอดชีวิตหนึ่งคนที่มีการตอบสนองตั้งแต่เที่ยงนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังให้ความช่วยเหลือและพบว่านายคนนี้คือนายก้านรงค์ปราบภัยอายุ 24 ปีเป็นชาวอำเภอหนองเรือจังหวัดบุรีรัมย์เป็นเพียงคนเดียวในขณะนี้ที่ตอบสนองกลับมาและเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งน้ำให้ดื่มทางสายยางแล้วนะครับแต่ว่าจะต้องเร่งนำตัวนายกล้านรงค์ออกมาโดยเร็วที่สุดเพราะว่าบาดเจ็บนาน 24 ชั่วโมงนะครับขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กลัวว่าอาจจะทนพิษบาดแผลไม่ไหว ด้านมารดาของนายกล้านรงค์ที่เดินทางมาหลังจากทราบข่าวก็รู้สึกดีใจอย่างมากนะครับที่ลูกชายอย่างน้อยที่สุดก็ยังพบว่ามีชีวิตอยู่นะฮะส่วนที่จุด B ซึ่งอยู่ด้านขวาติดกับถนนทางเข้าโครงการนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิร่วมกตัญญูก็ใช้รถเครนร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารทยอยยกแผ่นซีเมนต์ออกได้เร็วมากขึ้นหลังจากนายเชษฐากัมพูชาติเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าทั้งนี้นายเชษฐาและนายกล้านรงค์เดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับเพื่อนอีกประมาณ7คนและทำงานที่นี่ได้เพียงประมาณ3วันเท่านั้นนะครับนอกจากนี้ยังมีญาติของผู้ประสบภัยเข้ามารอความหวังว่าจะได้พบคนในครอบครัวอีกครั้งโดยเฉพาะน้องสะใภ้ของนางอ้วนที่เสียชีวิตพร้อมลูกชายเมื่อวานนี้ซึ่งเธอยังมีพี่ชายอีก2คนติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังนะครับ ตัวเลขผู้ประสบภัยล่าสุดครับตอนนี้ทางศูนย์อำนวยการผู้ประสบภัยยืนยันว่ามีผู้ประสบภัย33รายบาดเจ็บ24เสียชีวิตแล้ว3และยังติดอยู่ภายในอีกประมาณ7คนนะครับ อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าคนงานก่อสร้างได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าเฉพาะจุด C ที่พบผู้รอดชีวิตในขณะนี้ ในขณะที่ตึกถล่มนั้นมีคนทำงานอยู่9คนนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีบอกว่าการขออนุญาตก่อสร้างนั้นถูกต้องตามกฎหมายแต่จะมีปัญหาด้านการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานและเตรียมดำเนินการเอาผิดทางกฎหมายนะครับขณะที่พลตำรวจตรีสมิทธิมุกดาสนิทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีเปิดเผยว่าได้พูดคุยกับเจ้าของโครงการชื่อนายเดี่ยวปราบโจรแล้วนะครับซึ่งจากการสอบถามเบื้องต้นน่าจะเกิดจากการเร่งรีบก่อสร้างจนเกินไปพร้อมเตรียมเรียกนายจิระขันมั่นวิศวกรผู้ควบคุมโครงการมาให้ปากคำภายในวันพรุ่งนี้หากไม่มาก็จะดำเนินการออกหมายเรียกต่อไปนะครับทั้งนี้กาชาดจังหวัดปทุมธานียังประกาศขอรับบริจาคโลหิตกรุ๊ปโอเนกาทีฟนะครับหลังจากที่มีผู้ประสบภัยเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อช่วยให้มาบริจาคได้ที่คลอง 6 ปทุมธานีนะครับโดยด่วนขณะที่ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก็ต้องการกรุ๊ปโอเนกาทีฟเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยเร็วที่สุดนะครับโดยเฉพาะนายกล้านรงค์ซึ่งมีเวลาอยู่อีกเพียงไม่นานนะฮะหลังจากนี้ก็คือจะใช้เครื่องมือหนักยกอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือนายกล้านรงค์พร้อมกับคาดหวังว่าน่าจะมีคนรอดชีวิตอยู่นะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังคงให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนครับนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่คลอง 6ครับคุณวราพรคุณปารพีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณวิสาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ